เพลงคำทักทายอาเซียน
เด็กเอ๋ยเด็กๆทั้งหลายรู้จักทักทายพ่อแม่ผู้ใหญ่ กล่าวคำว่าสวัสดีชาวไทย ผู้ใหญ่ชื่นใจยกมือไหว้สวัสดี สบายดีสำหรับชาวลาว 你好你好ทักทายชาวสิงคโปร์ Selamat siang ของชาวอินโดทักทายชาวอินโดพูด Selamat siang เมียนมาเพื่อนบ้านเรานะ မင်္ဂလာပါแปลว่าสวัสดี สวัสดีของกัมพูชา Kumusta ทักทายชาวฟิลิปปินส์ เวียดนามจำง่าย Xin chào ถ้าผู้ใหญ่เขาว่าน่ารักจัง สุดท้าย Selamat datang ใช้ได้ทั้งบรูไนและมาเลเซีย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหม่มกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วย เรียนรู้วัฒนธรรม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 เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ เนื้อหานะคะในวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนในเรื่อง ภาษาประเพณี และวัฒนธรรมประจำชาติค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว let's go!
ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้ภาษาประเพณี และวัฒนธรรมประจำชาติกันเลยค่ะ ประเทศแรกนะคะคือประเทศไทย ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาไทยของเรานั่นเองค่ะ ส่วนประเพณีของประเทศไทยได้แก่ประเพณีสงกรานต์ เอ๊ะ สงกรานต์เด็กๆจะต้องทำอะไรรู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราจะต้องไปเล่นสาดน้ำกันนั่นเอง ประเพณีต่อไปนะคะก็คือประเพณีลอยกระทงค่ะ เอ๊ะ ประเพณีลอยกระทงเด็กๆจะต้องไปทำอะไรที่แม่น้ำนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องไปลอยกระทงกันนั่นเอง ประเทศต่อไปนะคะ ประเทศบรูไน ภาษาที่ใช้คือภาษามาเลค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศบรูไนนะคะ ก็คือประเพณีอารุษยูวาดินดัง คือการฟ้อนรำที่เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาค่ะเด็กๆ ประเทศกัมพูชา ภาษาประจำชาติคือภาษาเขมร ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ ระบำอัปสราค่ะ คือเป็นการแสดงนาฏศิลป์อย่างหนึ่งของประจำชาติกัมพูชาค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย ภาษาประจำชาติคือ บาฮาซาอินโดนีเซียค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ วายังกุลิต คือการแสดงเชิดหุ่นเงาค่ะ ประเทศลาว ภาษาประจำชาติคือภาษาลาว ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ ตักบาตรข้าวเหนียวค่ะ ประเทศมาเลเซีย ภาษาประจำประเทศคือภาษามาเลค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ รำซาบินค่ะ คือการฟ้อนรำหมู่ค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ ภาษาประจำชาติคือ ภาษาฟิลิปปินส์และภาษาตากาล็อกค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติฟิลิปปินส์ได้แก่ อาติอาติฮานค่ะ ประเทศสิงคโปร์ ภาษาประจำชาติคือภาษาอังกฤษค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ประเทศพม่า ภาษาประจำชาติคือภาษาพม่าค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ ปอยส่างลองค่ะ และสุดท้ายประเทศเวียดนาม ภาษาประจำชาติคือ ภาษาเวียดนามค่ะ ประเพณีและวัฒนธรรมประจำชาติคือ เทศกาลเต็ดค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่อง ภาษาประเพณี และวัฒนธรรมประจำชาติ ต่อไปเป็นภาษาอังกฤษประจำวันค่ะ วันนี้นะคะก็ยังคงเป็นประโยคการแนะนำตนเองอยู่นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ บอกอายุตัวเองนะคะ เช่น ฉันอายุ สี่ ปี เราก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I'm four year old ถ้าเด็กๆอายุ สาม ปี เด็กๆก็ต้องพูดว่า I'm three year old เด็กๆลองฝึกพูดดูนะคะ เมื่อพูดได้แล้ว ก็อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะ ใบงานของเราในวันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตข้ามไปเป็นใบงานของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาแทนเลยนะคะ คือให้เด็กๆติด ปะเมล็ดข้าวบนตัวอักษรประเทศสมาชิกอาเซียน ก็คือประเทศลาวค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งผลงานมาให้คุณครูตรวจทางไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ